ครับสวัสดีครับ ในนามชุมชนบ้านดอนใจ ก็ขอยินดีต้อนรับ คณะทีมงาน วิจัยในเรื่องของการเปิดตลาด ยานวัฒนธรรมชุมชน ไทลื้อในวันนี้ซึ่งวันนี้เป็นครั้งที่3ซึ่งบ้านดอนใจของเราก็ได้มาเปิดที่ซอย3ซึ่งซอย3นี่มีตำนานก็คือเป็นการเปิดตำนานโอทอปของเชียงคำนะครับ นอกจากมีสินค้าโอทอปในซอยนี้แล้วก็ยังมีสินค้าหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพา ทีมงานไปพอไปชมสินค้าในวันนี้ได้นะครับขอเชิญเลยครับ อันนี้สำหรับจุดแรกนี่ก็คือแม่นงเจนใจนะครับอันนี้เพิ่นก็ขายผักพื้นบ้านเนาะผักพื้นบ้านง่ายๆอย่างน้อยๆก็มีต้นกล้ามะเขือเนาะ มีมะนาวมีบะแข้งแล้วก็มีผักส้ม แล้วก็มี มะขามคุกมะขามสามรสนะครับอันนี้ก็เป็นร้านแรกเนาะ ครับต่อไปก็เป็นร้านที่สอง อันนี้เป็นจุดสาธิตอาหารไทลื้อที่
ไข่ปลา
คนบะเกาเพิ่นชอบกินกันก็คือการทำไข่ปาล์ม ไข่ปาล์มกับวิธีทำก็แค่เอาไข่มา คล้ายๆกับมันไข่เจียวประเดี๋ยวนี้แทนที่มันจะทอดในกระทะเนาะแต่ว่ามาใส่ใน ควักตองแล้วก็มาปิ้งบนไฟนะครับก็สามารถ รับประทานหรือว่ากินได้ ล้ำนะครับก็สมัยละอ่อนก็ จะไปโรงเรียนหรือว่าห่อข้าวกับพ่อแม่ก็จะย่างให้กินจี้นะครับ ร้านต่อไปนะครับก็ เป็นการทำขนมปิ้งนะครับ
ขนมจาก
ขนมปิ้ง ใบจากอันนี้ก็ประยุกต์มาจากตั้ง
บ้านเฮามันหนีเนาะ
ส่วนภาคกลางก็ ส่วนมากก็รูปแบบก็ตั้งเปิ้นมาแต่ว่า ขนมพัดตั้งไหนนั่นนะก็เป็นสูตรของไตลื้อบ้านดอนใจของเฮานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ต่ำส้มเมืองคือต่ำส้มลื้อเนาะ ต่ำส้มลื้อนี่เพิ่นจะใจบะก้อยเตด ที่มันหามๆนะครับ บ่เหมือนส้มตำของคนอีสานคนอีสานจะใจ ก๋วยเตี๋ยวที่มันกรอบๆนะครับเนาะแต่ว่า ตำส้มของไทลื้อเนี่ยเพิ่นจะใจก๋วยเตี๋ยวหามๆ เหลืองๆแล้วก็ ตำกับไอ้ ห้าปนนะครับอย่างอีสานจะเป็นห้าน้ำแต่ลื้อนี่เป็นจะเป็นห้าปนแล้วก็เน้นความหวานจากน้ำอ้อยนะครับ สำหรับร้านต่อไป เจอเลยครับ
เอาไม่ใช่อันนี้เหรอแม่ไม่ได้กินอันนี้เหรอ อันไหนอร่อยคะอันนี้
สำหรับร้านต่อไปก็จะเป็น
อันนี้เป็น
จุดเด่นของงานในวันนี้ก็คือเปิดตำนานโอทอป ของดีชุมชนบ้านดอนใจของเขาก็คือการทำกะละแม ซึ่งกะละแม ของบ้านดอนใจนั่นก็ทำมาเป็นปีที่22นะครับก็คือทำมาตั้งแต่ปี 2543 นะครับก็ได้โอทอป5ดาวมาโดยตลอดนะครับก็ อันนี้ก็ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ ขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคำ ตลอดถึงจังหวัดพะเยานะครับถ้าว่าไผ มาท่องเที่ยวในเขตเชียงคำหรือว่าในจังหวัดพะเยาก็ต้องถามหาโอทอป ที่เป็นสุดยอดของเชียงคำก็คือกะละแมโบราณนะครับ อันนี้ก็ รางวัลที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลอย. Quality Award ก็คือ เป็นรางวัลที่กลุ่มกะละแมเนี่ย ได้ช่วยเหลือสังคมทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชุมชนของตัวเก่าคือบ้านดอนใจของเขานี่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเพื่อนบ้าน ในละแวกใกล้ๆเนี่ยก็เอาของฝากมาขายก็คือแคบหมูเนาะแคบหมูนี่ก็เป็นอาหารทั่วๆไปนะครับ ร้านต่อไปเนาะ สำหรับจุดนี้ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของ บ้านดอนใจก็คือเป็น สืบทอดรุ่นสอง อันนี้แต่ก่อนป้อพอดีเป็นจุดเด่นในเรื่องของการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านฟ้อนดาบฟ้อนเจิงการขับลื้อนะครับอันนี้ก็เป็นลูกบ่าว ล่าเนาะลูกบ่าวล่าเพิ่นก็มีลูกหลายคนอยู่ก่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสืบทอดที่สองก็ถือว่า สุดยอดของภูมิปัญญาบ้านดอนใจของเขานอกจากนั้นท่านก็ยังได้เป็น ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเชียงคำนะครับเพราะว่าท่านมีจุดเด่นในการฟื้นฟูอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรม หลายๆด้านนะครับนอกจากนั้น ท่านก็ยังได้รับตำแหน่งรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา นะคำเดียวก็จะได้ แสดงการขับลื้อ ให้หมู่น้องๆหมู่อาจารย์เขาได้พอนะครับ สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดเด่นของพี่น้องบ้านดอนใจแหมจุดเด่นหนึ่งก็คือด้านอาชีพ การวาดรูปนะครับนี่ก็คือคุณสุวรรณรัตน์จันหอมนะครับอันนี้ก็เปิ้นก็มีอาชีพในการวาดรูปโดยเฉพาะจริงๆก็คือวาดภาพผนังโบสถ์นะครับก็อยากจะสอบถามคุณวรรณรัตน์ว่าจากที่มีฝีมือในด้านศิลปะในการวาดภาพผนังโบสถ์เนี่ยทำมาเมื่อหรือยังครับ
ทำมาอยู่ประมาณ30กว่าปีแล้วครับ สืบจากพ่อครับ
30 กว่าปีสืบจากป้อแหละ
ครับ ครับสืบจากพ่อผมเมื่อก่อนพ่อเคยวาดมาตอนมาก่อนวาดผนังโบสถ์ผมก็เลยสืบเจตนาอารมณ์จากพ่อครับ ครับ
แต่เขาว่าสืบจากป้อเนาะไม่ได้ห่ำเฮียนจากโรงเรียนเนาะหมายความว่า คุณสุวรรณรัตน์นี่ฝึกจากป้อโดยตรงเนาะ
ครับผมฝึกจากพ่อครับ
ปีนี้ป้ออายุเท่าไหร่ละ
เดี๋ยวนี้อยู่70กว่าแล้วครับ
78 79แล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไอ้ จุดเด่นของ การวาดรูปเนี่ย สำหรับ คุณสุวรรณรัตน์หรือว่าชื่อเล่นว่าดีดเนาะจุดเด่นที่ว่าถนัดที่สุดนี่วาดภาพในแนวไหนครับ
แนวชนบทพื้นบ้านครับชนบทบ้านแล้วก็หลายๆรูปแบบครับหลายอารมณ์ครับได้ทุกรูปแบบครับทั้งผนังปูนแล้วก็บนเฟรมครับ ครับส่วนมากงานผมจะออกแบบโดยความคิดของสร้างสรรค์ของตัวเองจะไม่ได้แก้ออกจากรูปผู้อื่นนะครับ
ก็เป็นจุดเด่นที่ว่าสามารถวาดภาพบนเฟรมสามารถวาดภาพ ผนังโบสถ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพยายาม ใจความคิดสร้างสรรค์ของตัวเก่าเนาะ
ครับผมใช่ครับใช้ความคิดสร้างสรรค์เก่าแล้วก็พยายามจะใช้ในอารมณ์ ในการระบบวาดของไทลื้อของเขาครับออกมาแนวไทลื้อไทลื้อครับการแต่งตัวแต่งอย่างจะสืบสานวัฒนธรรมไว้ครับ
เป็นผู้สืบทอด ศิลปะในส่วนนี้ก็คือเป็นรุ่นที่2นะครับก็ศิลปะบ้านดอนใจนี่จะเป็นรุ่น2มันนะตะกี้ก็จังครับก็รุ่น2วาดภาพก็รุ่น2นะครับ สำหรับคุณเสถียรอันนี้ก็มีฝีมือทางด้านแกะสลักไม้นะครับก็ถือว่าเป็น ช่างดั้งเดิมเป็นช่างรุ่นหนึ่งของบ้านดอนใจนะครับก็อยากจะสอบถามคุณเสถียรอภิธรรมว่า จากฝีมือในเรื่องการแกะสลักเนี่ย คุณเสถียรทำมาเหมือนหรือยังครับ
ครับก็เริ่มก็ขอกราบสวัสดีนะครับ กรรมการพี่น้องบ้านดอนใจและก็ท่านคณะกรรมการและก็ทุกๆท่านนะครับว่าจะเป็นช่างภาพ พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายทุกคนที่มาในงานนี้นะครับ
เป็นศิลปะเรื่องแกะสลักกับคุณเสถียรก็ได้ทำมาเหมือนเนาะ สำหรับไอ้ผลงานที่ สุดยอดของคุณเสถียรที่ตั้งแต่มีอาชีพแกะสลักมาเนี่ยเป็นผลงานที่ไหนนะครับ
เป็นงานที่เปิดตัวครั้งแรกเนาะก็หน้าบ้านวันบ้านดอนชัยหมู่5นะครับ บ้านเฮานี่
หน้าบัน พระวิหารหรือพระ
ครับผม
หรือพระโบสถเนาะ
โบสถ์เนี่ยแต่ว่าผมก็ทำมาเยอะหลายที่แล้วนะแต่ว่าคือที่ว่าเป็นที่หัวจักแนะนำมาเปิดตัวช่างแกะสลักคนชื่อเสถียรนี่ก็ได้มาเป็นเขยบ้านดอนใจนี่ก็ปีพ.ศ. 2547เนาะผลงานชิ้นแรกชิ้นโบแดงที่ทำมือหมู่บ้าน แต่หยุดเต้ามาเดียวก็คือ หน้าบ้านวัดดอนใจนะครับดอนใจหมู่5เนี่ย นี่ครับนี่คือวาดเอง ตีตารางเองแกะเอง แล้วขึ้นติดตั้งเองครับคือเมียเป็นคนยื่น
ครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมหรือว่าเป็นศิลปะเป็นฝีไม้ลายมือที่ สุดยอดนะครับเพราะว่าการแกะสลักมันเหมือนการปั้นเหมือนกันวาดรูป พิษลบทำไมการปั้นพิษแต้มใหม่ปั้นใหม่พอกใหม่แต่ว่าในเรื่องของการแกะสลักนี่ แกะแล้วแกะเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องช่างต้อง มีฝีมือแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเก่าสูงเนาะมันก็
ครับเขาอันดับแรกมันออกมาจากใจเนาะใจฮักหันงานที่นี่พบใจฮักป๊บที่นี่พบกับทำมาพบนี่ก็ การทำผมเนี่ย มันก็เกิดว่าความเชื่อมั่นถ้าว่างานที่นี่ถ้ามันผิดพลาดถ้ามันไปปุ๊บเนี่ย มันก็มีอยู่แต่ว่าเขาด้วยความมั่นใจนะครับที่มาในเรื่องเขาก็เลยว่า ก็ พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดพยายามผิดพลาดน้อยสุดจนกระทั่งว่าทุกวันปัจจุบันนี้ก็ อาชีพนี้นะครับที่เลี้ยงตัวผมมา ผมมาอยู่เชียงคำนี้ได้ผมก็อยู่ได้ก็เพราะอาชีพนี้นะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่รองรับผมถ้าผมไม่อย่างอื่นปุ๊บผมก็ทำอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงตัวผมเลี้ยงครอบครัวเก็บออกเก็บเสียอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพตัวนี้แหละครับ
ครับก็
ครับผมแล้วก็
ถ้าว่าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับก็คือศาลา แกะสลัก ประจำบ้านดอนใจของเขาคือคุณเสถียรอภิธรรมนะครับก็สามารถติดต่อบอกว่างานชิ้นน้อย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับใหญ่สุดก็ถึงเป็นว่าหน้าบันพระอุโบสถนะครับก็สามารถ ไปถ่ายต่อได้นะครับ ก็ขอขอบคุณช่างเสถียรเป็นอย่างมากนะครับที่
เช่นเดียวกันครับ
สนับสนุน
ขอบคุณจะนะครับผม
การสร้างสรรค์ศิลปะพื้นบ้านของเขานะครับ สำหรับร้านค้าต่อไปก็อันนี้ก็เป็น จุดเด่นของบ้านดอนใจเหมือนกัน เพราะว่าบ้านดอนใจของเขาเนี่ยมันจะมีทั้งจุดด้อยและจุดเด่นจุดเด่นก็คือส่วนใหญ่ครอบครัวในชุมชนบ้านดอนใจเนี่ยจะเป็นแม่ก้าขายกับข้าวกับป๋านะครับมีทั้งแคบหมูไส้กรอก มีแกงโฮะแกงฮังเลแกงกระด้างหนังคั่ว มีหลากหลายนะครับซึ่งในวันนี้ ท่านอาจจะดูเบาบางตาไปน้อยก็เนื่องจากว่าสถานการณ์มันยังบ่ปกติเตือก็คือโควิดนะครับอันนี้ก็ เป็นงานของคุณครู เยาวลักษณ์นะครับครูเยาวลักษณ์กับครูเกษียณก็ มาสืบทอดจากคุณแม่นะครับก็คือไส้กรอกแบบดั้งเดิมก็คือใจไส้จริงๆไม่ใจไส้เทียม
เจ้า
นะครับก็ รสก็ กลมกล่อม อร่อยนะครับอันนี้ก็อยากจะถามคุณครูว่า เนี่ยมา เหมือนแต่ใดนะครับ
อ๋อ ถ้าต่อยอดจากถ้าคุณยายทำนี่คือก็ประมาณ50 ปีแล้วเจ้า อันนี้ต่อยอดมาบ่ได้เจ้า
แม่เนี่ยมา50 ปีแล้วนะ
เจ้า เจ้า อันนี้ต่อยอดจากยายเนาะ
ครับครับแล้วก็อันขายแป้งกันนี่
ชิ้นละ30 เจ้า
30 ถ้าเป็นกิโลแล้ว
กิโลละ450ถึง500เจ้า เอาแล้วแต่
แล้วแต่สั่งว่าจะไม่ลดแบบไหน
เจ้าเจ้า
สูงสุด 500 500กับต่ำสุด350
เจ้า 450
450กับ500มันต่างกันจะได้อ่ะ
ถ้า500นี่แล้วแต่สถานการณ์ว่าหมูมันจะขึ้นก็อย่างนี้นะเจ้าอยู่ที่กัน
อ๋อแต่ว่าร
วัตถุดิบอยู่ที่
ถหรือวัตถุดิบก็ยังเก่าอยู่แต่ว่าอยู่ที่มันจะแพงจะถูกก็อยู่ที่ราคาต้นทุน
เจ้า วัตถุดิบที่เขา ราคาต้นทุนเจ้า
ครับก็สามารถสั่งได้
สั่งได้เจ้า
ทั่วไท
เจ้า
เนาะ
เจ้า
ก็สั่งสามารถแพ็ค
แพ็กเกจได้เป็นแข็งส่งเจ้า
ฟิตเป็นแข็ง ทรงเป็น
กรุงเทพได้เลยเจ้า
ซีนสุญญากาศเนาะ
ได้เจ้า
ก็ถ้าใครสนใจนี่ติดต่อที่ไหนก็
ติดต่อได้เจ้า 0895572875 เจ้าครูแอลเจ้า
089
557
557
2875
0875นะครับก็สนใจก็ติดต่อได้ตีนครู
เจ้า ครูแอลเจ้าชื่อเล่นนะเจ้า
แอลบ้านดอนใจเนาะ
เจ้า
รับต่อไปอันนี้ก็เป็นสุดยอด ประจำซอยเหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็นน้องใหม่ เป็นน้องใหม่ ของพิพิธภัณฑ์โอทอป บ้านดอนใจซอย3นะครับซึ่ง บ้านดอนใจซอย3ของเขานี่จะมี จุดเด่นเป็นที่รู้จักของ นักท่องเที่ยว ทั่วๆไปที่เข้ามาเชียงคำแล้วก็ต้องมาที่ซอย3นะครับซอย3เนาะ ก็คือ พิพิธภัณฑ์โอทอปที่เป็นน้องใหม่ก็คือพิพิธภัณฑ์มีกรอบลำไยนะครับมีกรอบลำไยเนาะ อันนี้มีกรอบลำไยก็อันนี้ก็ได้แนวคิดมาจากที่ว่าพื้นที่เชียงคำเนี่ย มันจะมีจุดเด่นที่ว่าเกษตรกรเนี่ยจะปลูกลำไยเยอะนะครับปลูกลำไยเยอะ นะพอดีก็ น้องโอม กับคุณแม่ ก็ได้คิดว่าบางครั้งเนี่ยบางปีเนี่ยลำไยก็ ราคาตกต่ำนะครับก็เลยว่าอยากจะ นำลำไยที่มีนักในพื้นที่เชียงคำเนี่ยมาแปรรูปเป็นขนมขบเคี้ยวจะได้กอนะครับก็เลยสองคนแม่ลูกผมก็ได้ปรึกษาหารือกัน ทำหลายอย่างเหมือนกันนะครับก็อยากจะสอบถาม คุณแม่ของน้องโอมว่าจากพิพิธภัณฑ์มีกรอบลำไยเนี่ย เนี่ยมาจะได้ เหมือนหรือยังราขายจะได้นะครับขอเชิญเลยครับ
เจ้า มีกอลำไยนี่ ทำมาเข้าปีที่6เจ้า
ปีที่6เนาะ
ปีที่6เจ้า
ครับ
แล้วก็ขายนี่3 ห่อ 100
บะแป้งเนาะ3 ห่อ 100 เนาะ
เจ้าบ่แปลงอาจจะเป็นของฝากเนาะ และต่อยอดการต่อยอดจากมีกอลำไยมาเป็นของแข็งลำไยแหมตัวหนึ่งนะเจ้า
ครับ
แล้วก็มีแหมตัวหนึ่งคือข้าวพองลำไย
ข้าวพองลำไย
เจ้าพอดีหมดวันนี้เลยบ่ได้เอาออกมา
ครับครับครับ
จะมีกอลำไยนี่จะมี3ตัว
ครับ
คือมีกอลำไยของแข็งลำไยและข้าวพองลำไย
ข้าวพองลำไยครับก็จะมี เริ่มจุด เริ่มต้นก็คือทำจากมีกรอบลำไยเนาะอันนี้ถ้าไผ่ได้กินได้จิ้มแล้วก็จะติดใจนะครับเพราะจันเวลาไผ่เข้ามาแล้ว เมื่อมาซื้อมีกรอบลำไยก็ต้องซื้อกะละแมมาซื้อกะละแมก็ต้องมาจบที่มีกรอบลำไยนะครับอันนี้ถ้าว่าไผ่เป็นที่ว่า เป็นคอกาแฟห้อนเนี่ยกาแฟห้อนกาแฟสดเนี่ยเอสเปรสโซ่หรือว่าอเมริกาโน่นี่เนาะ ถ้าว่าทานออน มีกรอบลำไยเนี่ยเป็นเครื่องเคียงนี่จะถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าเวลาเรากินเอสเปรสโซ่ก็ดีหรือว่าอเมริกาโน่ก็ดีเขาใช้น้ำตาลแต่เขากินนั่นก็จิ๊บตัวนี้มันจะอร่อยนะครับอันนี้ปกติยอดแม่มสองอย่าง ก็คือของแข็ง
ของแข็งลำไย
กรอบลำไยเนาะเป็นตัวที่สอง แล้วตัวที่สามพอดีมันขายหมดไปละเดี๋ยวมาโชว์สักคำนี่
เจ้า
ก็คือข้าวพอง
ข้าวพองลำไย
ลำไยมันจะคล้ายๆกับอันข้าวแตนห้องข้าวพองนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ
ข้าวแตะ
น้องแอจัดนักนะครับที่ช่วยชี้แนะ ของดีในชุมชนของเขานะครับขอบคุณจัดนักครับ แม่ก้าแม่ขายในชุมชนบ้านนาใจของเขานะครับอันนี้ก็ แม่แก้วประวังนะครับน้องนิดเนาะอันนี้เปิ้นก็ขายเปิ้นชอบทำอาหารพื้นบ้านก็คือตำมะนุน กับคั่วยอดม่วงนะช่วงนี้มันจะยอดม่วงออกหนักนะครับอันนี้ก็ถ้าว่า ชอบก็ลองซื้อไปจิ้มพอนะครับมีน้ำพัก นี่มันจะมีตีเจียงคำ เมืองพะเยานี่มีก่อนน้ำพักนี่ มีเนาะ มีเมืองเจียงคำแล้วก็นี่ก็ผักหม พื้นบ้านอันนี้ก็เป็น ผัก พื้นบ้านที่หากินได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็กล้วยหอมเขียว อันนี้กล้วยหอมเขียวก็เป็นกล้วยสวนของผมเองนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้น้อง อิ๋วนะครับอันนี้เพิ่นก็จุดเด่นเพิ่นก็เพิ่นจะเก่งในเรื่องทำน้ำสมุนไพรเนาะ แล้วก็เพิ่นจะมีอันร้านกาแฟดอกแก้วอยู่เตียนหลังโลตัสนะครับ เพิ่นที่สิ่งที่เพิ่นถนัดที่สุดก็คือน้ำสมุนไพรอันนี้น้ำอย่างนี้
น้ำมะนาวอัญชันเจ้า
น้ำมะนาวอัญชัน
เจ้า
แล้วก็นี่เหรอ
นี่กระเจี๊ยบสดเจ้าปลูกที่สวนนะเจ้า
กระเจี๊ยบสด บ่ได้เอากระเจี๊ยบแห้งมาทำเนาะ
บ่ได้ใจ
ครับครับ
สมัครเล่นเจ้า
เม็ดมอน เม็ดมอนเนาะ
แม่ค้าสมัครเล่น
เม็ดมอนนี่ก็มันก็ยังว่าเขากิน ชาใบมอนนี่ก็ช่วยลดความดันเบาหวาน นะครับเนาะ
เอาไปเสิร์ฟแล้วเนาะ
อันนี้ก็เดี๋ยวสามารถไปจิ้มได้ที่คุณเลอนะครับ อันนี้ก็ คุณครูสุขนประวังอันนี้เป็นบำนาญเหมือนกันก็รู้สึกว่าบ้านดอนใจมี ครูบำนาญเยอะนะครับก็ได้ช่วยเหลือสังคมหลายๆด้านนะครับนอกจากนั้นก็มีแคบหมูเนาะ แล้วก็มี สินค้า แถมตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าของ เพื่อนบ้านในชุมชนเนี่ยมาฝากกะละแมนี้มาขายกับได้ขายอยู่ ก็จะมีมะม่วงกวนนะครับมะม่วงกวน ถ้าว่าเป็นตังเลือเป็นเนี้ยเป็นจะเนี้ยส่วนมากเขาจะเนี้ยเป็นมะม่วงแผ่น แต่นี่เป็นนั่นเนี้ยขยุ่มนะครับเป็นมะม่วงกวนเนี้ยขยุ่ม อันนี้จิ้นซัมพริก จิ้นซัมพริกก็เป็นอาหารของไทยลื้อเหมือนกันนะครับอันนี้แต่ทำเป็นอบแห้งนะอบแห้ง อันนี้ก็ห่อหนึ่ง50 บาทนะครับ อันนี้ก็น้ำพริกคาพริกบะแควน อันนี้น้ำพริกคา อันนี้น้ำพริกบะแควนนะครับพริกบะแควน อันนี้หมูฝอยหมูฝอยนะครับ อันนี้ก็สามารถ ซื้อกินได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอินทผลัม อินทผลัมนี่หลานเบิ่นทำงานอยู่ตั้งใต้เบิ่นส่งมือขายเนาะ อันนี้ก็มีสินค้าที่หลากหลายนะครับบ้านดอนใจ ก็ สำหรับร้านค้าต่างๆก็คงจะมีตัวนี้นะครับ ขอบคุณจะนะครับ